สวัสดีครับก็ผมเขียนดีโปเกมนี่ก็ผมวันนี้ครับเราอยู่กับเกม Plants vs Zombie ที่ไม่ใช่ Roblox แล้วนะครับ แต่ความจริงก็ยังอัด Roblox อยู่นั่นเองนะครับ แต่ว่านี่คือเกมที่ผมเล่นในวัยเด็ก นะครับผมก็คือเป็นเกมแบบระลึกฟื้นความหลัง พูดเหมือนแก่แต่ไม่ได้แก่นะครับผมยังไม่แก่นะครับ มาเรามาเล่นกันเลยดีกว่าว่าเกมนี้มันจะสนุกแค่ไหนกันเชียว เริ่มตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับ มา โอเค เริ่มเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้ มันก็คือตัวที่เป็นพืชนะครับผม เป็นวัชพืช คือไม่ใช่วัชพืชหรอกครับ แต่ว่าคือผมจะบอกว่าเกมเนี่ยมันจะแปลกๆตรงที่ว่า ปกติทุกคนน่าจะรู้กันนะครับ น่าจะเคยเรียนพืชมีชีวิตแน่นอนอยู่แล้ว แต่อันนี้พืชสามารถพ่นลูกบอล ได้ เป็นพืชที่เก่งมาก ทุกคนดูนี่ เป็นบอลพืชนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเล่นใน BlueStacks นั่นเองนะครับผม คือความจริงเนี่ย ความจริงไม่ต้องเล่นถึง BlueStacks ก็ได้ เล่นในโทรศัพท์ก็ได้นะ แต่ว่ามัน in trend กับการเล่นในคอมมันก็ติดเล่นในคอมก็เลยเล่นในคอมเลย คือด่านแรกมันก็ easy นะครับ มันอาจจะทุกคนอาจจะมาลองเล่นกันดูก็ได้นะครับ เกมนี้สนุกจริงๆนะ คือเล่นคลายเบื่อได้นะครับสมมติว่า Roblox มันไม่มีอะไรเล่นก็มาเล่นเกมนี้ได้ครับคลายเบื่อเอา นี่มันขายของหรือเปล่าเปล่านะครับ ไม่ได้ใช้ ไม่ใช่สปอนเซอร์ แค่สนับสนุนเกมตอนเด็กนั่นเอง อ๋อ นี่ก็คือดอกทานตะวันนั่นเองนะครับ คือเหมือนคนดูไม่รู้แหละ แต่ว่าผมรู้คนดูรู้ครับ ผมแค่พูดไปงั้นแหละ มันเป็นการแนะนำนะทุกคนอย่าเพิ่งว่าผมกัน ซอมบี้เยอะขึ้นนะทุกคน แล้วก็เปิดทางปูเป็นสาม ซึ่งซอมบี้มันก็จะมาได้หลายทาง ถามว่าไอ้ดอกทานตะวันนี่มันทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวทุกคนรอดูนะ ทุกคนรอดูกันนะครับ ทุกคน รอดูนี่ทานตะวันสามารถพ่นก็คือพ่นเป็นเงินของเกม ก็คือมันก็เป็นดอกทานตะวันนั่นเองนั่นแหละ ทานตะวันพ่นทานตะวัน ฟังดูแหม่งๆครับ ดื้อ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 ผมยังจำจังหวะเกมได้ไม่เคยเปลี่ยนครับ ดื้อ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 ช่างมันเถอะเลิกร้องได้แล้วคนดูรำคาญ <laughs> คนดูก็คงถามเฮ้ยรู้ได้ไงว่ารำคาญเดาได้ไม่ยากครับ ถ้าร้องไปเยอะกว่านี้นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกครับแต่ร้องไปเยอะกว่านี้คนดูรำคาญนะครับทุกคน เราก็ต้องระวังคนดูรำคาญเราก็เลยเราต้องร้องน้อยๆ พยายามแนะนำเกมมากกว่านะครับ อันนี้เราก็นี่ครับเราก็วางเจ้าวัชพืชน้อยนะครับครบแล้วนะครับผมทั้ง3แถวเลยนะ คือตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มนั่นเองนะครับ อัดคลิปตอน2 ทุ่มวันที่18แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงประมาณตอนกี่โมงนะ และลงวันไหนด้วยเพราะว่าผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้ว ก็อยากมีคลิปลงนะแต่หลักๆก็คือว่ามันมีปัญหาเล็กน้อยนะครับก็คือพี่ผมมาบ้านนั่นเองนะครับ เขาก็มาชอบแย่งโน้ตบุ๊กผมเล่นนะครับผมก็เลยไม่ได้เล่นนั่นเอง คือมันเด็กน่าสงสารน่ะโดนแย่งเล่นน่ะ เอาจริงพี่ผมก็นั่งอยู่ข้างหลังผมนั่นเองครับเขาก็คงคิดว่า พูดออกสื่อเหรอ <laughs> อะไรแบบนี้อะครับผม โอเคใกล้ถึงธงแล้วนะถ้าถึงธงนี่ก็คือจะมีเป็นแบบว่าแบบ มากันทั้งกองทัพนะครับมากันทั้ง ตระกูลหยงเลยตระกูลหยงคือตระกูลอะไรทุกคนอย่าลืมไปดูเรื่องเรือนใหม่วิชราชกับเรือนเบญจพิษ อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ยการโปรโมทหนังเหรอเนี่ยเปล่าครับไม่ใช่ แค่คล้ายๆ ความจริงเราก็สามารถวางตัวได้นะแต่ตอนนี้มันไม่จำเป็นแล้วเนี่ยวางเพิ่มก็ได้ เป็นคนใจดีครับจิตใจสุนทร เป็นคนที่ชอบความสมดุลครับพอมันวางเงี้ยมันจะดูไม่สมดุลเห็นไหมทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ได้เชอรี่ที่มันฟันเหยินแล้วนะครับ ต้องให้เชอรี่ไปดัดฟัน ไม่ได้บูลลี่เชอรี่นะครับเขาทำอย่างเงี้ย อันนี้คืออะไรอันนี้คือขนมปัง นั่นเอง แล้วก็มีคนใส่หมวกกลวยนะครับกลวยนะฟังดีๆนะครับอย่าไปฟังผิดเป็นคำอื่นๆนะครับ นี่ครับเราก็วางดอกทานตะวันน้อยใส่น่ารักเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ อุ้ยมันออกมาเร็วขึ้นอ่ะ แป๊บนึงนะครับ ออกมาเลยนี่เลยวัชพืชแสนน่ารัก ซึ่งถ้าทุกคนถามว่าผมจะเล่นเกมนี้ถึงนานแค่ไหนนะครับก็คือผมไม่ได้ลงคลิปถี่ๆจากเกมนี้ผมก็ลงนานๆทีลงนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ Roblox อะเนาะผมดังมาผมมีคนดูเยอะๆมาจาก Roblox จะพูดว่าดังก็ดูกระไรกระไรอยู่ แต่เป็นหลักๆที่ Roblox เนี้ยแล้วพอมาเล่นเกมอื่นผมกลัวคนดูไม่ดูนั่นเองนะครับนั่นแหละหลักๆคืออันนั้นแหละ ผมก็เลยอยากให้ทุกคนสนับสนุนผมนะครับ ในการดูด้วยนะครับ แล้วก็ผมอันนี้ผมแจก spoil ในคลิปนะ เพราะคลิปเนี้ยผมอาจจะคนดูน้อย ผมก็เลย spoil ไง เดี๋ยวถ้าสมมติว่าผู้ติดตามผมครบ 400 คนแล้วเดี๋ยวผมจะแจก Robux ด้วยแหละ ถามว่ามีเงินจากไหน อย่างน้อยก็มีเงินก็พอแล้ว นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งนี่นะครับผม ตอนนี้ตัวละครมันก็ โอเค มันเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวละครนะครับ ถ้าทุกคนคิดว่าเสียงผมเป็นอะไรหรือเปล่าเปล่าครับ เสียงผมแค่แป้นๆนะครับทุกคน เพราะนี่เสียงไม่ค่อยดีครับ เป็นแบบว่า เป็นคน เป็นหอบหื่นครับ ไม่ใช่ละ ผมพูดเล่นครับ คือไอตัวศพที่มันตายไปแล้วมันก็มาบังครับ นั่นแหละปัญหาหลักเลย คือบังทำไมก็ไม่รู้นะ แล้วเวลาตายคือมันจะโน้มหน้าลงมา เท่าที่ยิงตรงไปมันก็ต้องโน้มหลังนะครับ แต่มันโน้มหน้า ไม่ถูกตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับผม ทุกคนไม่เชื่อทุกคนดู นี่ เนี่ยมันโน้มหน้ามานะครับทุกคน ทั้งที่มันควรที่จะโน้มหลังนะครับ ถ้าทุกคนได้ยินเสียงรถหรือได้ยินเสียงอะไรผมก็ขอโทษด้วยนะครับผม มันก็จะตอนนี้บ้านผมก็มีคนเยอะนะครับทุกคน เราก็ต้องเข้าใจกันได้ ที่ความที่ว่าผมไม่ได้อยู่ห้องเปิด มันเป็นห้อง เอ้ย มันเป็นห้องเปิดนั่นแหละ แต่ว่าคือไม่ได้อยู่ห้องเปิดมาก แต่มันก็เป็นห้องเปิดนั่นแหละ ให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมเข้าใจได้เหมือนกัน ซึ่งความจริงเนี่ย Plants vs Zombie เนี่ยเขามีภาค2แล้วนะ เขามีแบบภาคที่2แล้ว ซึ่งผมก็เคยเล่นแล้วแม่ผมก็เล่นให้ดูตอนที่ผมเด็กๆโอเคนี่นะครับทุกคนเราก็ได้ เป็นขนมปังนะครับ ที่คือจะวางขนาดไหนก็ไม่ยอมขึ้นลานั่นเองนะครับ ความจริงมันเป็นถั่วนะทุกคน แต่ผมจะชอบเรียกมันว่าขนมปัง มันเป็นถั่วนั่นเอง ดอกทานตะวันอีกแล้ว โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวเราขอทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้ถึงตอนนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมกลัวคนดูเบื่อ ดูไปนานๆมันจะเบื่อได้ เราต้องไปดูคลิปอื่นบ้าง ไปดูปรากฏการณ์อะไรอย่างของช่องKeandeeProgame โดยเฉพาะคลิป ตีออสกับมิสเตอร์เอ็กซ์ซึ่งมิสเตอร์เอ็กซ์ไม่มีอยู่แล้วนะครับผม ไปดูด้วยนะ ตอนนี้ 7,900 วิวแล้ว เกือบ 8,000 แล้ว แล้วก็คลิป One Piece Bounty Run นะครับทุกคน ลูกี้ นั่นแหละ บัตรลูกี้ 5,000 และ 5,400 อันนี้ไม่ได้มาอวดนะครับ แต่มันเป็นยอดวิวเยอะๆ ผมก็อยากให้ทุกคนดูนั่นเอง เพราะให้มันเยอะขึ้นนั่นเอง อยากได้สถิติใหม่ๆในการทำคลิปนั่นเอง ช่วงหลังมายอดวิวไม่ค่อยดี แต่ผมก็เข้าใจได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยประกาศอีกเรื่องนึงนะครับผม โอเค วันนี้เราขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องKeandeeProgame แล้วก็อย่าลืมดูความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของคนในกลุ่มด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ กดติดตามให้ถึง 400 คนเราจะแจก Robux กัน ไปเลย กู บรา บ๊ายบาย